สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมใน Warz เซิร์ฟตะเกียงซีนะครับ ของโปรโมชั่นก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เนี่ยพวกเติมห้าสิบก็จะเนี่ยมันจะมีกล่องทุกทุกไอ้นี่นะทุกทุกการเติมเงินนะครับ กล่องเป็นกล่องห้าสิบนะครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวผมจะบอกด้านหลังว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเติมห้าสิบก็จะได้เป็นเซต หมูป่าเซตห้าสิบนะครับ ห้าสิบก็จะเป็นเซตนี้สามร้อยก็จะเป็นผมเรียกไม่ถูกก็คือเซตอะไร ใบครับนี่ผมก็ไม่แน่ใจแล้วก็ เติมสามร้อยก็จะได้เป็นกล่องสุ่มตัวละครนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับกล่องในตัวเอ้ย ตัวละครในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็น่าจะดีสุดแล้วครับตัวนี้ เป็นตัว Ultimate โกโจนะครับ เติมห้าสิบก็จะได้ชื่อไทยนะครับ ร้อยห้าสิบก็จะได้เป็นชื่อสี อาร์ จี บี เติมสามร้อยก็ได้เป็นชื่อแบบกรอบสีมันเคลื่อนไหวครับแบบ อ่านั่นแหละประมาณนั้นครับเติมห้าร้อยได้ยศดาวนะครับ วิ่งไวเจ็ดเรื่อยๆสี่ถึงห้า แล้วก็นี่กิจกรรมแชร์กลุ่มก็ได้ของพวกนี้นะครับเนี่ยกล่องห้าสิบเติมกล่องเติมห้าสิบ แล้วก็ วี ไอ พี สองนะครับแล้วก็ตัวละครพวกเซตโอบิโตะ แล้วก็เนี่ยตามคนทำคลิปหรือตามอะไรมา จะได้เป็นกล่องห้าสิบห้ากล่องนะครับแล้วก็นี่กล่อง จี สี่ ร้อย เค ครับ รับโค้ดทักเนี่ยรับโค้ดไปแลกของได้ที่เว็บเติมเงิน จากแอดมินนะครับทักเพจไป แล้วก็นี่กิจกรรมออนไลน์ครับมีถึงสิบชั่วโมงนะครับ เนี่ยก็จะได้ของตามนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยในกล่องสุ่มที่กล่องของสุ่มห้าสิบนะครับมีเซตตามนี้ครับเซตนี้เป็นเซตที่ถึกที่สุดนะครับเป็นเซต Ultimate แล้วก็นี่เป็นเซต โอ พี แล้วก็นี่เป็นเซต อี เอ็กซ์ นะครับสามร้อยแล้วห้าสิบแล้วก็ห้าสิบครับผม แล้วก็ตรงนี้ตัวละครสั่งทำก็จะดีสุดนะครับเลือกแบบได้เลยนะครับเนี่ยราคาหกร้อยบาท แล้วก็มีเป็นตัวละครเช่าด้วยนะครับเนี่ยตามนี้นะครับทักเพจไปได้เลย ก็ประมาณนี้กันนะครับไปเจอกันในเกมได้เลยครับผม มาครับวันนี้ก็อยู่กับผมในบอซีตะติตะเกียงซีนะครับตะเกียง เล่นอะไรสามร้อยนะ
สามร้อยก่อนสามร้อย คนเล่นตบอ่ะเฮีย ข้างบนอ่ะยิงทีละสองเอง
ไปดิไปดิ ตัวไหน
ตัวผู้ชาย เนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ยนั่นละเก้าเองจบในเซตเนี่ย เอาให้ตายเนี่ย
ไม่ใช่ตัวนี้ดิตัวไหนวะ
ใช่
ตายสามร้อยตาย อุ้ยยังคิวปืนอะไรอ่ะ
เอาดิ
เฮ้ย
นั่นละห้า ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยเนี่ยเซตละสองเองไอ้เหี้ย
ตัวเม็ดแม็ก
เก้าเจ็ดปะวะ
เอาเปลี่ยนเซตเลยพี่แม็กผมเอาตบเลย วัดเลยโคตรอื่นเลยเซตอะไรอ่ะ ฟ้าฟ้า โอพีพี่
ไม่เอาพี่เลยเหรอ
มาดิพี่ผมใส่โอพีละ รีบมาเลยรีบมาเลยเกมไวซะด้วยสิ
อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
ผมขึ้นตึกมาขึ้นตึกมาแล้วโดดเอา น่าจะได้อยู่โดดเลยโดดเลย ไม่พี่แม็กระวังเดี๋ยว
เฮ้ยไหวไหวไหว
วัดไหมวะเดี๋ยวผมรอดูว่าพี่ว่าอยู่ไหน เดี๋ยวเราโดดไป เดี๋ยวเราโดดไปช่วยยิงไปเลย อยู่แล้ว ยิงไป ยิงไป เจ็บปะ ลองนะ
ปืนอย่างแรงเลยเพื่อน
เดี๋ยวผมขึ้นดาดฟ้านะ
เออ
โคตรถึกอะนั่นละเก้าเอง น่ะโอ้ยเอาพี่นี่ว่ะ อยู่ไหนวะ หายไปแล้ว พี่จำได้ป่ะตัวละครชื่ออะไร
ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรวะ
เราเพื่อนมีตัวเยอะหาได้หัวมีใครมีปะ
น่ะ G E T T ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่มีตัวสามร้อยหาได้หัวสามร้อย
ชื่อ G E T T อ่ะ
ใช่เหรอ
เล่นอยู่อ่ะ ไม่น่าใครเล่นวะ
ไอ้ตะเจม
โอพีอ่ะเฮ้ยมัน
ตะเจมตะเจม
เปลี่ยน
ไม่ใช่
ขอได้หัวสามร้อยหน่อยได้ปะ
อันนี้เปลี่ยนสามร้อยก่อนวะ
ดูดิ
เล่นสามร้อยแล้วเดินตบ ค่อยตบคืนเนาะ
ได้เบิร์นนะได้เบิร์นนะ
ดูนี่เพื่อนดูดิ
เกิดมาเกิดมาเกิด มี วี ไอ พี ด้วยนะครับเซิร์ฟเดียว
ฮัลโหลมีตัวสามร้อยหาได้หัวมีใครมีไหม
มาเกิดมาเกิดมาเกิดเฮ้ยปึ๊บ นั่นละสิบแปด
ครับ จะไม่เล่นครับ
แค่พีมันได้ตบด้าโซดอ่ะ
มีไอ้เก็ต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 ขอแลกหัวสามร้อยได้ไหมเพื่อนเอาตัวแรก
ปล่อยไปกันเลย
นี่ครับ
มีหัวแล้วเพื่อนเก็บ
นี่ตรงไหนอ่ะ
อะไรข้างบนเจอ
พี่โหยิงเขายิงแค่เจ็ดเองไอ้เหี้ย
ตัวเดิมพี่ตัวเดิมตัวนี้แหละอ้าวไม่ใช่นี่สามร้อย
อ๋อ
โอเคครับ
นี่เก็บเลย ปืนอะไรอะ
เขาเจ็ดตัว
วิ่งขึ้นไป
ใช่ ไปแน่
กำลังขึ้นไปพี่ อยู่ไหนละ
ตาย
สวย หอคอยมีคนด้วยนี่ตะกี้ มาละ
ลงไหน
นั่นสิบเจ็ดขึ้นไปแล้วน่ะ
โอ้ยิงครับยิงเบาจังอ่ะ
ไม่ได้อะ
โอ้อยู่บ้านข้างบน
ไปเดี๋ยว ไป ยิงไม่ค่อยโดนเลย ไอเสียงยิงเข้าหัวโคตรดีนะตึ้ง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  ตึ้ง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 
ตบอยู่หน้าโซนอะ
นี่ไงตึ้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 ง
อ๋อชั้นหนึ่ง
โอเคใครโดนเอ็มเคแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปขึ้นเนี่ยหลัง
เออ อุ้ยคิวตาย
โดนอะไร
คืออะไรวะ
ขึ้นเนี่ย ใครออกอะ ขึ้นมา เมื่อกี้โอพีหายไปไหนแล้วอะ
แล้วคิว
ขึ้นมา ขึ้นมารอสวน
พี่โดนคิว
สวน
สวย
ธนพลขึ้นไปเลยธนพล
เนี่ยเนี่ยตายแล้วคิว
ท่านที่กันนะ ไป
ตาย หนีหนี ขึ้นมาดิ
ตีน้อยกัน
จีน้อยจีน้อยก่อนจีน้อยจะตายจีน้อยตาย
แตก เก็บไป
ปืนปืนตกปืนตก
ปืนอะไรอะ มันดีครับเนี่ยปืนยิงรัว
เดี๋ยวลากหัวดิลากหัวดิ
ชอบชอบเลยนะเนี่ย ลากหัว
ของมีราคาด้วยนะเว้ย
ของขายดีครับเเนี่ยที่ผมเนี่ยเห็นในกลุ่มเลยครับ หน้าผมมีตัวนึงเฮ้ยมันเล่นดิเอ้ยพี่หน้าผม
ตรงไหน
ไอ้นี่ โอ พี โอ พี
ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่บนสุด
วิ่งมาวิ่งมาแล้ว
มาพี่มามา
เอาดิคิวสวนดิคิว
ไปเลย
โอ้ยิงรถสามอ่ะทีละสามอ่ะ
เออ <coughs> โคตรถึกเลย ลูกตายนี่สองคนอะผมว่า
ตาย ไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อคอย
มา โอ้มีหลังเสื้อ
ปั๊บ ไป
ไป เฮ้ยพวกมันหายหมดเลยว่ะ
ดิด
มันหายหมดเลยคิว
ดิดพี่
ใช่เหรอ ยืนยีนตาเจมถนนโกะทนทน เออยินยินอยู่ข้างบน
เกือบแตก ตายหนึ่ง เกือบตาย เอายามิดหลอดเกือบสิบ ตาย เฮ้ยโอพี
ตรงไหน
ของผมเฮ้ยหัวนั้นละหาย
คิวพี่ลังไว้
เรียกไง รอรอ
อุ้ย
ถึกยาระวังนะ
แรงกู
โอ้ยมืดแม็กมาพี่แม็กรอ มา
นะ
โคตรแรงเลยเอาดิ
เอาดิคิว
เวท
โอ้เยี่ยยิงได้ห้า
ไม่ตายเอาดิไหวไหว
โอ้โหชุดเดียวเหลือเก้าสิบ โอ้มาเล่นหัวตัวบิโตะด้วย ไหวอยู่ไหวอยู่ ไอ้ไม่ใช่ทันจิโร่เล่นหัวตัวทันจิโร่
ไม่รีบจะเซฟมาพี่แบ๊กเดี๋ยวผมลากอยู่ รีบจะเซฟมา เดี๋ยวลากให้
เดี๋ยวนะ
ไม่รอละ พี่รอเลยรอเลยเลยเลยถึงนั่นดิซันจิโร่เซตอะไรดิ นะครับ เราจะได้บวกโคตรนานเลย
พี่คิวคิวพี่ตาย
ท่านไหน มีพี่ไม่อยู่ ท่านไหน
ดักดักผมดักหัวดักหัว
กี่ตัว ไล่มา
มาลากพี่
กี่ตัว
เนี่ยเนี่ยสองตัวสองตัว
นี่ใกล้ถึงละ
เอาดิ
ดักหัวชนะ
เหรอ
หลังพี่หลังคุณไปเลยนะพี่เอาตัวนั้นเลยตัวนั้นเลยพี่เอาตัวนั้นเลย คุณไปเลย
โอ้คิวสามตัว
ตัวไหนก่อนดิ เอา เอ็ม อี อะไรก่อนพี่ เอ็ม อี อ่ะ รอรอรอ เอ็ม อี หัวจะไม่ถึง รอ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 เหมียวเหมียวพี่เอาเหมียวเหมียวกัน
ยัดห้องยัดห้องแม่
เหมียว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 ขึ้นไปเลยจะตายแล้ว
พี่แตกพี่
รอรอ เหมียวเหมียวก่อนพี่เหมียวเหมียวเหมียวขึ้นไปเลย
พี่ตายคิวพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
รอรอ รอไหม เอาพี่อย่ามาเอาพี่เดี๋ยวผมควายลูกน้องตัว พี่ตัวเดียว เหมียวเหมียวพี่เหมียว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  หัวดาวขึ้นไปเลย
พี่พี่
จะตายน่ะ
ติด
ตายน่ะ รอพี่รอรอสวนรอสวน
ปังกันมา
รอสวนรอสวนรอสวน เหมียวเหมียวเหมียว
พี่ตาย
รอรอรอ
เล่นยากเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สิบพี่พี่ตาย
ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลย
อืม
ชาติไหนจะตายวะเนี่ย ลองนะ
เองต้องวัดหนึ่งหนึ่งอ่ะ อยู่โดนเยอะเลย
ห้องพี่ห้องเหมือนเดิมห้องเหมือนเดิมรอสวน
ยัดยัดยัด
ตัวแดงก่อนตัวแดงตัวแดงตัวแดง
แดง
ตัวแดงก่อนนะ
พี่พี่ตาย
ตัวแดงทุบไปเลยทุบไปเลย
พี่พี่ตาย
รอดไหม ไม่มีอะไร
พี่พี่ยากจัดอ่ะ
เข้ามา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 
คิวมืดคิวมืด
รอดไหม
โอ้โหเล่น
มันหนึ่งจะตาย
แสดงมาไล่พี่อยู่แสดงมาไล่พี่อยู่
ตัวนี้จะตายเหมียวเหมียวตาย
พี่เพื่อนแล้วพี่เพื่อนมาแล้ว
ไปเลยมันกลับมาเนี่ย
เออกลับแล้ว
นั่นแหละไป
เหมียวใส่เซตอะไรวะ
ไม่ถึงพี่ไม่ถึงเหมือนพี่
ฮะ
มันไปหาพี่หมดละเหมือนพี่เลยเหมียวเหมียว
หาพี่สามตัวเลยอ่ะ
เอาเหมียวเหมียวก่อนอะ เอาพี่มันเอาพี่มาเลย เอาเหมียวเหมียวก่อนถ้าจะ เหมียวไม่ถึงพี่
พี่ตาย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 คิว
ไปไหม บัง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 มาอยู่ เอาสวน
วัดไม่ได้เลยคิว
ได้
จริงเหรอจริงเหรอ ซื้อ ซื้อ
เมียตายเนี่ย
ไม่
ไม่ได้
เอาพี่เหรอคนเดียว
เรื่องเรื่อง
แต่มาเราเราเราสวนได้ห้องพี่
โอ้ยเหี้ยโ
เราสวนเราสวนเราสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมียก่อนพี่เมียทุกไปเลยเมียตายเนี่ย
อ้คิวคนเนี่ย
เล่นห้องหนึ่งไหม เปล่า
ตาย
หมูไม่หนึ่งหนึ่งหรอก
เฮียมึงดูการเล่นพี่ดิ
ผมไม่ทัน
ซิตี้กับผมไหมพี่
ยากแท้
ผมไม่ได้เปิด มันก็ตายแล้วก็ตายแต่มันได้ของเลย
เดี๋ยว
เราเจอทันจิโร่ด้วย
เฮ้ยเป็นตอนออก
ไม่ได้เหรอเล่นยากอ่ะ
ได้เสร็จแล้วมั้งวะ
ได้แค่ตัวไปเองโอพี เล่นยากว่ะ
ไอ้มินมันบอกมันให้เซตอีกแล้ว เย้เสียเวลาที่ไหน
เล่นอะไร
เอามาคนนี้นะคนเดียวคนเดียวเนี่ย
ฮะ เราจะไม่ยังหรอ เราจะทันจิโร่ดิ
มาแล้วมาแล้วซ้าย
หลังหลัง หลังจะเข้าหลังจะเข้า
เอากูก่อนคนเดียวเลย
เอาตัวแดงก่อนดิตัวแดงขึ้นไปเลย
โอ้กูตายอีกแล้ว ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยมันต้องไม่ใช่ ไม่ใช่แบบปากโตไม่กล้าออกเลยพี่
เลือกไปคิวมีแต่สามร้อยวะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนปากก็จะไม่
มันไม่ตายอ่ะมันยิงไงก็ไม่ตายอ่ะ
ต้องรุมอ่ะ
ยิงไงก็ไม่ตายอ่ะ หัวทุกเม็ดก็แล้วอ่ะ
เอาอยู่ไหนวะ ไป
ไม่ตายอีกดิ
เดี๋ยว ออกก่อน เดี๋ยวทำเลย
ไอคิวได้ตัวใช่ปะ
ได้ตัว
หัวอยู่
แต่มันไม่ตายอ่ะ ถึกที่หายเลย
หาหาหาจังหวะให้เอาตัวมาให้พี่ได้ปะ
ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ตายอ่ะชาติไหนมันจะตายเลย
พี่ห้องพี่หยก พี่อยู่ห้องนะห้องบนอ่ะ
ใช่กำลังวิ่งไป ได้ตัวได้ตัวปืนเอ็กอะได้ตัวพีปืนเอ็กอะ
พี่ไปหาคิวเอง เนี่ยมาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่
เก็บไป ดักหัวอะ
ได้ปืนด้วยเหรอ
ปืนเอ็กเอง
หนึ่งหนึ่งโอพีตัวสามร้อยหาหนึ่งโอ
ปืนนี้ปืนเอาปืนทอง
ดักหัวนะพี่ลองนะ
จะแจกไหมครับ
จะแจกไหม ถามว่าแจก
ไอ้เรื่องครับไปถามว่าเรื่องอะไรดีอ่ะ
อันนี้หนึ่งตัวสามร้อยแจกครับอันนี้หนึ่งสามร้อยแจก
ไหนครับไหนครับ
กูไม่เลยตัวชื่อเกตอะ
พี่จะตายมาพี่อีกวะ
สามร้อยแจกครับ
กูไม่เลย
ตอนไหนครับใครไหนครับ
อันนี้โอพีตัวสามร้อย
เอาพี่พี่โดดอ่ะพื้นที่เบา
ตัวไหนตัวไหน ตัวตัวตัว
เฮ้ยตัว
ไม่รอ
ลองฟ้า
ฟ้าก่อนอะ
จะเจ็บชิบหายเลยเฮีย
เฮ้ยเห็นปะกระจาย เออหาคนบวกตัวแจกครับ เซต อี เอ็กซ์ เก่า
คนหนึ่งหนึ่งโอพีครับตัวแชร์หาหนึ่งโอพีตัวแชร์
ยิงกันยังไงก็ไม่ได้
โอ้ปืนทองมาอีกไอ้สัส
ปืนทองไหวปืนทองเอาเลยปืนทองเอาเลยปืนทองไหวไหวช่วยไหวช่วยไหวช่วยไปเนี่ย
โอ้ย
ผมได้ปืนทองก่อนนะ
เฮ้ยอย่ายิงขอขึ้นมาดิสามร้อยเนี่ย
ขึ้นไปเลย
แทงไม่ได้เลย
ขึ้นไปเลยตาย
เฮียตาย
ได้ปืนหัว
โอ้ยปืนฟ้าเนี่ยไอ้เฮีย
ปืนฟ้าต่อเลยพี่ปืนฟ้าต่อเลย
โอ้ทีมกูแม่งของขึ้นเลยอ่ะ
เอาพี่อยู่
ตัวเปล่ายับ
ขึ้นไปเลย
เอาพี่ในห้อง
โอพีตัวแชร์ครับ
เดี๋ยวดิ
มันจะยิงพี่มันจะยิงพี่พี่ ไอตัวแดงก่อนนะ ขึ้นไปเลย
แทงไม่ได้คิวซื้อเลยวะ
เฮ้ยมาของสามร้อยขึ้นเลย
แดงมันยิงพี่อ่ะ
เอาพี่อ่ะมาเอาพี่เหรอ
สามร้อย
บังให้ไป
โอพีตัวแชร์
ดำอ่ะดำ
กูอยู่เป็นทุกเม็ดเลยนะเฮียโอ้โห
เนี่ยตัวดำเลย
ขึ้นไปเลย
เอาแล้วมาของปืนดำหมดเลย
เดี๋ยวแล้วพี่จะตายอ่ะกูดูไม่ทัน
หาหนึ่งโอพีตัวแชร์ครับหาหนึ่งโอพีตัวแชร์
เออ ดักหัวพี่ดักหัวดักหัวเราสวน
ยากชิบหายคิว
เราสวน เราสวนพี่เราสวน
ลากลากเลยผมมือตัดมา
หาหนึ่งโอพีตัวแชร์หา
เฮ้ย
เอาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยตายเนี่ย
โทษเอา
ชั้นหนึ่งเราดักชั้นไหนวะ
แทงหมดแล้วคิว
หาหนึ่งโอพีตัวแชร์
เอามาพี่
ไม่ตาย มาเอาพี่อีกเหรอ
ยิงกันยังไงก็ไม่ตาย
หาหนึ่งโอพีหาหนึ่งโอพี
มาส่วนพี่นะ
ตัวแดงตัวแดงตัวแดงมาแล้วพี่ทุบไปเลย
โอพีนะครับ
ปั๊มยาเลยตัวแดงปั๊มยาไปแล้ว เอาละ
โอ้ยกูมืดโอ้โหปั๊มจะตีไงมากูคนเดียวใช่ไหม
บังบังบังอยู่บังอยู่บังอยู่อยู่ไป เอา
มาดิมาดิมาดิเรากูไม่
ตัวไม่เลยตัวตัวตัวเก็ตน่ะ
พี่พี่อยู่ยางยางโจ้งไม่ได้อะ
ใช่ ผมไม่เลยตัวเนี้ย
โอ้กูตายเฮีย
มันมันวาร์ปอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยไม่ตายทุกเม็ดเลย เฮ้ยพวกมาโอพีมาโอพีมาหน้าผม ฉันถาม ชั้นสองโอพี ตาย ไม่ได้ตัวอย่างเดียว วัดอยู่
รอขอบเซ็ตอยู่
วัดสุดเลย วิ่งหนีอะไรอ่ะ อยู่มันยิงไม่ตายอ่ะ ว่าผมจบคลิปไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยิงกันถึกเกิน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
พอแล้วเหรอ
ไม่ไหวครับยิงกันอย่างนี้ยิงกันเป็นชั่วโมงอ่ะยิงกันปวดมือเลย
พอ พอแล้ว มันมีรอรอมาให้รอมาให้อีกเซตหนึ่งอะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าผมเจอกันครับ